อ่าสวัสดีครับผมนิวคลองเจ็ดนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับพระหลวงปู่ทวดนะครับ อธิบายก่อนนะครับ อันนี้คือหลวงปู่ทวดพุฒซ้อนนะฮะศูนย์เก้า เป็นขี่คอครับด้านบนเป็นหลวงปู่ทวดด้านล่างเป็นอาจารย์ทิมนะข้างหลังก็จะเขียนว่า ปีสองห้าศูนย์เก้ามีตุ๊กตาอยู่ในสถูปนะครับ ก็พระพิมพ์นี้นะฮะเป็นพระที่ค่อนข้างจะเก๋ดีนะครับค่อนข้างจะเก๋ดีนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์เก้า อ่าส่วนใหญ่ถ้าไม่ชำนาญจริงๆนะฮะอยู่ในกรอบอย่าไปซื้อนะครับอย่าไปซื้อนะครับอยู่ในกรอบอย่าไปซื้อนะครับเพราะเก๊ค่อนข้างดีนะครับแต่องค์นี้ผมซื้อมาทั้งในเลี่ยมนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนนะครับดูธรรมชาติความเก่าความคม พระต้องไม่ตื้นเบอร์ตุ๊กตาต้องไม่ล้มขอบซุ้มต้องไม่ล้มนะครับมีร่องรอยการปั๊มธรรมชาตินะฮะให้เน้นดูธรรมชาติไว้จำพิมพ์พระให้แม่นนะครับ คือวันนี้ผมพยายามอัดคลิปแล้วแหละแต่ว่ามันกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสไม่รู้เป็นที่อะไรนะฮะหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคดูนะครับว่าดูยังไงนะก็อย่างที่ผมพูดมาหลายๆคลิปนะครับให้ดูความคมชัดความเก่าอะฮะ ธรรมชาติพระปั๊มนะฮะเนี่ยมันจะถ้าธรรมชาติพระปั๊มจะมีร่องรอยการปั๊มรอยแตก ความเก่าสนิมอะไรพวกนี้ฮะดูพวกนี้เป็นองค์ประกอบนะครับแต่ว่าเทคนิคนะดูนะครับดูในเลี่ยมเทคนิคดูนะครับ ที่สำคัญสำคัญเลยนะ เนี่ยซุ้มตรงนี้ต้องไม่ล้มต้องไม่มีรอย ตุ๊กตาต้องคมชัด ทางเนี้ย ต้องคมชัด อ่า ดูความคมชัดนะฮะก็ พระ รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลงไว้ใน แฟนเพจของผมนิวคลองเจ็ดรับเช่าพระนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลงไว้ในเว็บของผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะก็ ถ้าใครมีผมยินดีรับเช่านะครับถ้านิกเกิลเต็มๆผมรับซื้อเกิน สามหมื่นนะครับถ้านิกเกิลเต็มๆรับซื้อเกินสามหมื่นนะครับ เกินสามหมื่นสี่หมื่นนะฮะอันนี้มันพระสภาพใช้มานะครับผมขายแค่สองหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะในไลฟ์ในฝากติดตาม channel ทุกๆช่องทางนะครับผมจะลงรายละเอียดไว้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับวันนี้วันนี้อัดทีเดียวมันมีปัญหาที่กล้องฮะก็ได้มาสามวิดีโอก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเอาไว้ลงใน YouTube ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับนิวคลองเจ็ดยินดีให้บริการครับ